แผนการส่งเสริมและผลักดันให้เกษตรกรหันมาปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ครั้งนี้ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่มีเพิ่มมากขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยตั้งเป้าว่าภายในสามปีจะมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สองหมื่น ไร่จากซึ่งปัจจุบันที่ได้เริ่มโครงการไปแล้วและมีเกษตรกรปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ ห้าพัน ไร่และมีผลผลิตเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ตันซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการกระทรวงพาณิชย์จะร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโซนนิ่งการเพาะปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ประกอบไปด้วยจังหวัดลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร นครราชสีมา บึงกาฬ มหาสารคาม ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด เพชรบูรณ์ และจังหวัดพิจิตร นอกจากนี้จะยังมีการคัดเลือกเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจัดอบรมให้ความรู้การเพาะปลูกการควบคุมคุณภาพเพื่อให้การปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ปลอดสารพิษนี้ก่อนส่งถึงมือผู้บริโภค
ต้องมีการวางโซนนิ่ง เพราะว่าข้าวแบบนี้ถ้าไปปลูกพันธุ์เดียวกันนี่แหละ ถ้าปลูกต่างสถานที่ต่างอากาศเนี่ยสีมันไม่ได้ออกมาเหมือนกับตัวตัวที่มันไปปลูกในสถานที่ที่ถูกต้องอากาศที่ถูกต้อง เพื่อที่จะควบคุมพื้นที่ที่ปลูก ให้ปริมาณเนี่ยมันตอบสนองพอกับความต้องการของตลาด เราจะไม่ทำโดยทำไปโดยไม่รู้ความต้องการตลาดว่าอย่างนี้นะ เพราะตอนนี้ดิฉันก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าความต้องการตลาดที่หามาได้เนี่ยก็ตอนนี้ชัดเจนประมาณ ห้าพัน ตัน
ลุงอัสดารศรีหราช ประธานคณะกรรมการกลางศูนย์ข้าวชุมชนระดับประเทศ จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งลุงอัสดารบอกว่าก่อนหน้านี้เคยปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่มานานกว่า หก ปีแล้ว แต่ราคาค่อนข้างตกต่ำ เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จัก ซึ่งข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือข้าวที่ได้จากการผสมพันธุ์ข้ามพันธุ์ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลกับข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ลักษณะเป็นข้าวเจ้า มีสีม่วงเข้ม รูปร่างเมล็ดเรียวยาวและก่อนหน้านี้ลุงอัสดางเคยถูกนายทุนหลอกลวงให้ปลูกข้าวผสม ซึ่งลุงบอกว่าตอนนั้นแทบนอนก่ายหน้าผาก เนื่องจากชาวนาในชุมชนต้องเป็นหนี้เป็นสินหลายแสนบาท เพราะไม่มีใครรับซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบผสม กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงพาณิชย์ จึงเข้ามาผลักดันข้าวไรซ์เบอร์รี่ จึงทำให้กลุ่มเกษตรกรกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งเนื่องจากกระแสข้าวไรซ์เบอร์รี่ในปีนั้น รวมถึงกระแสสินค้าเพื่อสุขภาพ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เริ่มขยายตลาดมากขึ้น จึงทำให้ราคาข้าวไรซ์เบอร์รี่มีราคาที่สูงขึ้น
ซึ่งต่อไปเนี้ย ผลผลิตข้าวไรซ์เบอร์รี่ถ้าออกมาจาก สิบเจ็ด ชุมชนเนี้ย สิบเจ็ด วิสาหกิจเนี้ยน่าจะเป็น ไรซ์เบอร์รี่ของจริงแล้วใช้มาตรฐานเดียวกัน กลุ่มเองสามารถที่จะกำหนดหรือตั้งราคาได้เอง โดยไม่ต้องไปพึ่งพาใคร ราคานี้คือราคาที่เราบวกลบคูณหารแล้วว่าต้นทุนเท่าไหร่เกษตรกรจึงจะอยู่ได้นะครับ ซึ่งกลุ่มเนี่ยซื้อจากสมาชิกอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด บาทต่อกิโล ก็คือตันละ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน ในขณะที่ข้าวขาวทั่วไปวันนี้ตันละ หกพัน นะครับ
และนี่จึงเป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนของเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ปลอดสารพิษ ที่มองว่าหากรัฐบาลให้การสนับสนุนข้าวไรซ์เบอร์รี่ของแท้ และมีใบรับรองคุณภาพตามหลักสากล พร้อมกับตราสินค้าที่บ่งบอกถึงการทำเกษตรกรอินทรีย์ปลอดสาร ก็จะทำให้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวที่คนไทยปลูกได้ก้าวไกลไปถึงต่างประเทศ